อันนี้รีวิวกรรไกรความร้อนนะครับผม จะมีตัวฮีตเตอร์อยู่ อันนี้ไว้ใช้สำหรับตัดพวกวัสดุอะไรก็ตามที่เราแบบขอบมันลุ่ยอย่างเงี้ยฮะ ผ้าใบไนล่อนอย่างเงี้ย ตัดไปแล้วขอบมันลุ่ยไม่อยากให้ลุ่ย หรือเชือกเราก็ใช้กรรไกรความร้อนนี้ตัด อันนี้ต้องเปิดก่อนนะครับ นี่เปิดสุดเลย แป๊บเดียวแดง นี่นะครับ นี้แป๊บเดียวนะครับ ประมาณนาทีได้ครับ นาทีกว่าๆนี่เริ่มแดงนะครับ เดี๋ยวเราหรี่ลงมาหน่อยนะครับ เพราะมันจะร้อนเกิน ความแดงก็ลดลงเห็นไหม ลดลงมาหน่อย ทีนี้เราจะลองมาตัดพวก เข็มขัดดูนะครับ ว่ามันจะตัดง่ายไหม นี่นะครับ ตัดง่ายขอบเรียบ นี่ สะบัดนะครับอย่าให้มันติดมันจะเหม็นไหม อันนี้ดูถ้าเป็น กรรไกรธรรมดานะครับ บอกเลย ตัดแทบไม่เข้าครับ กรรไกรใหญ่ก็ยังตัดไม่เข้านะครับ ลองดูได้ นี่ กรรไกรทำครัวก็ตัดไม่เข้าครับ พวกนี้แข็งและหนาครับ กรรไกร นี้นะครับ เราจะมาลองเอากรรไกรตัดกรรไกรธรรมดาตัดดูนะครับ ไอ้สายไนล่อนนี้นะครับ นะกรรไกรธรรมดาพอตัดเสร็จ มันก็จะเป็นลุ่ยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ขอบ อย่างนี้เราใช้กรรไกรความร้อนนะครับ ถ้าเราใช้กรรไกรความร้อนตัด ขอบเรียบไม่มีลุ่ยไม่มี ขุยกระจายนะครับผม แถมยังเอามาปาดขอบได้ด้วย นี่นะครับ ตัดง่าย อย่างตัดเชือกอย่างนี้นะครับผม เชือกอันนี้นี่สมมติเอากรรไกรธรรมดาตัดนะครับ แตก ตัดก็ยากครับ อ่ะทีนี้ดูถ้าเป็นกรรไกรความร้อนนะครับ ขาด เชือกไม่เป็นขุย ขาด เชือกไม่เป็นขุย นี่ครับ เชือกไม่เป็นขุย ถ้าร้อนไม่พอเชือกหนาก็ปรับอุณหภูมิขึ้นอีกหน่อยนะครับ อันนี้เชือกใหญ่นะครับ บอกเลยกรรไกรเล็กๆอย่างนี้ตัดไม่ขาดแน่นอน อืมยิ่งตัดก็ยิ่งแตกตัดยากเหลือเกินเชือกใหญ่อย่างนี้ นี่กรรไกรความร้อน จะปรับร้อนอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าเชือกเส้นใหญ่นะครับ ลองตัดดูครับ หัวเชือกไม่บาน